ไปเรียนกวดวิชาไฟไหม้สยาม
อ๋อ
เรียนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อาจารย์สอนว่า don't panic
เออ
ไม่ panic ยังไงไหวล่ะคะ
<laughs> ไฟไหม้
ทุกคนแบบแล้วอาจารย์ก็ยังพูดอยู่ว่า don't panic don't panic กูเด็กปีนโต๊ะกันใหญ่แล้วโอ้โหควันไฟไหม้กันแบบอะไรขนาดนี้ทุกคนก็หนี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 แต่ว่านางนี่
<laughs> เออ
เฮ้ยกล้องทีวีมา กล้องทีวีมา
ฮะถามจริง
กล้องทีวีมาก็ยังวนเวียนเลยวนเวียนเขา สัมภาษณ์รปภทำไมไม่ถามหนูวะนึกออกไหมหนูว่าอยู่ในเหตุการณ์
<laughs> เออ
หนูว่าอยู่ในห้องเรียนพิเศษหนูว่าจะได้พูดว่าควันมันมาทางนี้ค่ะนู่นนี่นะ
เออ
เดินวนใครจะไปสัมภาษณ์เด็กมัธยมเข้าใจเปล่าว่าไอ้นี่จะไปรู้เรื่องอะไรแต่ว่าเราอยากถูกสัมภาษณ์และเราอะดูการทำงานของเขาโอ้เขาถือกล้องอย่างนี้โอ้เขาถือไมค์อย่างนี้เขาวิ่งตามเขา
อา อืม
อยากไปดูการทำงานของเขามีแต่คนวิ่งหนีไฟไอ้นี่วิ่งตาม
ตอนนักข่าว
นักข่าวไปดูไฟไหม้
อืม
ชอบอยากจะแบบบอกทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อยากก็เลยรู้แล้วว่าโอ้จิตวิญญาณนักข่าวของเราอ่ะมันรุนแรง
อื
มันแบบว่ามันพร้อมที่จะแบบนำเสนออะไรอย่างเงี้ย
ม รู้สึกอยากทำอย่างที่เขาทำอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ตอนเด็กอ่ะยังไม่ได้ชัดเจนว่าอ๋อคุณต้องเป็นนักข่าวคุณต้องเป็นผู้ประกาศคุณต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ชัดเจนแล้วว่าเราอยากทำงานด้านเกี่ยวกับสื่อ
อืม ก็เลยเลือกตัดสินใจเรียนนิเทศศาสตร์
นิเทศจุฬา